ขออีกทีนึงฮิวรัว ฮิวรัวนะฮิวรัว
รัวๆโอเค เย็ดเค
กูจะเป็น Punisher ที่ดีให้ดู
อะไรที่ปีนะ
They'll be coming in 30 seconds. I don't want to talk about revenge.
ชูเดม
I just want to carry on his work. Stop them from securing the mission area.
กูข้าวอยู่
Nani, you expecting Peter Parker? Please. See them? Right there.
เอาแซดไหมมึงอยู่ไหนวะ
นี่
กำลังไปหาเอาแซดไหม
เอา
โอ้ยกูโดนหลับไอ้เหี้ย ตายละตายละเจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อน อยู่ไม่ทัน อยู่ให้อยู่อยู่ให้อยู่
A nice deep freeze.
ก็มาดี
กูลงแล้วจะเดินไปหาเขาเนี่ยไปแล้ว
ที่ไหนนะ
A nice deep freeze. I am ready to put on a show.
วางเลย
เฮ้ยกดผิด โอ้ชิบหายแล้ว ไม่มีเกิดนะนินจาแม่งตุยหลัง กูหลังหาหลังนินจาหลังนินจาทูหลังนินจา
A nice deep freeze.
กูฮิวมึงอยู่ฮิวมึงอยู่
สวยดิ ขออีกทีนึงฮิวรัว ฮิวรัวนะฮิวรัว
โอเคฮิว รัวโอเค เพราะ
<laughs> กากา
ขอทำ damage บ้าง
Stage.
อ้าวไอ้โดนเฉยโยเย
นี่ไง
วางเลย
วาง เฮ้ยทำไมกูไปวางนู่นน่ะทูไม่รู้นะ
I am ready to put on a show.
กูฮิวมึงอยู่พยายามฮิวมึงอยู่ ไอ้ลูน่าของใครวะลูน่าแม่ง
ลามฮิวหน่อยดิ
กูตาย
<laughs>
ตัวหน้าเยอะมึงอยู่ ได้อยู่ไหม กูรังไปนะ
หมดละ
กวางเกิด
The current score is 0,
ไม่เกิดไม่ได้แล้ว
หิว
2.
ถ้าสังเกตดีมันมีเสียงบอกนะเว้ยว่าพอเข้าพร้อมแล้วอะ
อะไรนะอ๋อ
ตัวมึงอะพูด มันบอกอะไรพอเข้าพอเนี่ย
Portal is ready
โอ้ยเหี้ยกับตายสัสตายพ่อมันตาย ระเบิดเหี้ยมาก รอกูแป๊บนึง3 วิจะรีบเข้าทีวีไป
ตายอ่ะ
เหี้ยกระลอกมันเอาอันนี้ไว้ไหนวะ
มันแตกไปนะตอนแรกอ่ะ
กูมาหามึงกูมาฝั่งมึง
จะตายละ วางตรงนี้ตรงเออนั่นแหละ
A nice deep freeze.
<laughs> และคุยโคตรดี วิน บ้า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 
ทำตรงได้มีพงมี
<laughs> เอ้กลับสู่ไดมอนด์หนึ่งสักที ผมอยู่หลายตำแหน่งมาก ลองดูฉากไฮไลท์ดิโคตรอันตรายฉากเนี้ย
อ้าวจอดำดูไม่ได้
ดีจริงๆ โคตรโม้
โอ้ เดินเข้ามุมมาหาจะจัดไอ้เหี้ย
เออมันดันแล้วไงช็อตมันดันมาปัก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 ไป ไหนผมขอดูคุณเบบี้บีหน่อยครับว่า ไฮไลท์คุณโอ้โหฮิวผมอย่างเดียว <laughs> ไอ้เหี้ยตัว support กูนะ เออ เนี่ยมันต้องอะไรอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยคุณ มันจะชื่นใจฮิวอยู่ข้าง อารามถอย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  อะไร
โอ้แรงที่หาย
ขอยืมหน่อยดิ
โอ้โหระเบิดเต็มเลยสัตว์ว่าจะเป็นตีเขาหน่อย
นั่นน่ะดิ
Spider bots? Just like mine. Uh-oh.
ไปเลย ได้ปะ
ได้ กูจะฮิวกูฮิวอยู่นะ แต่มันแรงเกินไป วันนั้นอยู่ข้างบนเหรอ
The arc is gone. Your arrow cuts through the air.
Never miss! Judge, jury, executioner!
ตายหากันหมด เย็ดเข้เข้าไป
เก็บหลังให้ละ3
ใช่เมื่อกี้กูกำลังจะหันไปฮิวให้เลย
อีกแล้วเหรอ
ไปไม่ทันมึง กำลังฮิวสบาย
เดี๋ยวกูดูดิไอ้ราม
จะลากมาทางนี้ดิ
มาเอง
โอ้ย ไม่นะไม่ทัน
I need assistance.
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันกระโดดได้ของอาย
โทษได้เหรอ
Heavy weapons. I'm in love. Nest is
ทำอะไรอ่ะ
Only
ใครแม่งยิงอะไรอยู่วะ ยิงสบายแล้ว
ไม่กล้าอยู่นาน อารามหลัง
เดี๋ยวแม่ง
Judge, jury, executioner!
โอ้ยมูลนะมาจากไหนวะ
Born again! I never miss!
I'm ready to heal.
ที่ไหนนะ
Hold out a little longer.
ดูอะไรมันอยู่ข้างบน
ก็ใช่
Enemy in front of us.
ที่ไหนนะ
You'll have to keep fighting until we have a winner.
นี่หน่อยนะ
ยิงอยู่ ยิงไปยิงไป ยิงไป ยิงไปดิ แล้วยิงทำไม
เหี้ยอะไรมาแตกแล้ว
แล้วยิงทำไม
We are undefeatable!
ยิงไป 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 หมดดง ไป ลงนรกแบบคุณ
ไปเฮียโอ้ยเอาว่ะ
The current score is 0, 2, 1, 2, 1. Focus on the battle. Help get that vehicle to its destination.
โอ้ยโดนเฮียอะไรวะแรง
หลังเข้าบอกเด้อโห
มีแรคคูนอ่ะไปหาไอ้นั่นดิ
มันมี Punisher ว่ะ
เอามันยิงรัวแล้ววะ
Punisher ไง
เฮ้ยกูยิงมึงไม่ได้หรอ
รอ ตัวอะไรมันมีห้ามฮิววะ
ฮะ
ตัวอะไรมันมีห้ามฮิว
ไม่ถ้ามึง skill ไว้เนี่ยเขาเรียกว่าไอ้ที่มันระเบิดอ่ะถ้ามันเป็นสีม่วงมันเต็มมันจะฮิวไม่ได้
อ๋อ ไม่บอกไม่รู้ว่า
เวงเวงรอบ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 
เอาเลย กี่ตัวบอกด้วย
สามตัวสามตัวตัวหลักหมดเลย
เฮีย เฮีย ไอ้สัส
damage หมดเลย
ฉลามน้อย
You needed some help, didn't you?
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายหมดเลยลาม
อ้าว คือเหี้ยอะไรเนี่ย
เปล่าเป็นไงแหละ
เหมือนติงตองอ่ะ
I'm opening Judge, jury,
ทำอะไรวะ
ไออันติ
ทำอะไรก็ไม่รู้ว่ะ
Good
กดผิด
ทำไมกูกระตุกจังวะโอ้ยกูเกลียด TP ของล็อกเตอร์จังเลย จะ TP ทำไมอ่ะนะ
มาดิ
มันกระตุก
อ๋อ เฮ้ยไปเกิดตรงนี้ได้ไงวะ
มันมีนี่ของนี่หรือเปล่า กูมากูมา
We will guide Spider Zero to the Weaver.
ใครเขายิงที่อะไรวะ
นี่มาดิ
Oh, it's bested again by spellwork.
ไม่ต้องห่วงครับกูฮิวแต่มึง
Our enemies are near.
Never miss!
I need assistance.
ถ้ามึงบินอย่างนั้นกูจะฮิวยังไง
By the eye of Agamotto! Out, dark magic! Of course you needed
ฮิวไม่ถึง
ดันไปเร็วดันไปเร็ว
You're up, little one. Feel better, fight better. You're halfway there. Keep going. Final score, 2-2-1. Another epic victory! Big win!
ก็เอ็มอีกอะ
เอ็มมาร์ต้า
ดีจังเลย
Judge, jury, executioner!
มันต้องขอบคุณฉลามจริง
อุ้ยโฟเกน
แม่งได้ AD อะไรวะ อันติโง่ๆเลยนะ
ดูก่อนครับดูก่อนครับไม่โง่นะครับ
แม่งยิงอยู่สองตัวที่เหลือ missile ฆ่าอย่างเดียวเลย
สามตัวครับเป็นทรายที่สามตัวนะ
<laughs> ไม่ต้องเล็งเลยเฮีย
<laughs> วะ
missile เอาให้หมด